สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมจะพาทุกท่านร่วมเดินทางมาท่องเที่ยวกันที่ จังหวัดนครปฐมเมืองใกล้กรุงที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยว อาหารของเด่นของดังที่ขึ้นชื่อมากมายเลยครับ และเทปนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยว ชุมชนบ้านศาลาดิน ส่วนจะมีความน่าสนใจขนาดไหน และมีกิจกรรมอะไรบ้าง เราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ บ้านสารดินนะครับเป็นเรื่องราวตั้งแต่สมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับเป็นสายน้ำอันศักดิ์สิทธิ์สายน้ำที่ไปกำเนิดเมืองนครปฐมนะครับถ้าใครคิดจะมาบ้านสารดินนะครับท่านจะได้เจอวิถีชีวิตธรรมชาติที่ทุกคนจะพูดถึงคำว่าแผ่นดินทองที่นี่เลยครับเมืองล้อมรอบแล้วก็มีที่ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงพระราชทานให้กับชุมชนบ้านสารดิน 1,000 กับ 9 ไร่ทำบนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาทำเข้าสู่ทฤษฎีใหม่ แล้วก็ร่วมใจกันฟื้นคลองทำท่องเที่ยวล่องเรือชมสวนเลียบคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็ไปเที่ยววิถีชีวิตในนาบัว พบกับคาเฟ่นาบัวที่บ้านสารดินจะมีแต่ความสุขในเรื่องการทำเกษตร และมีวิถีชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน แล้วก็ยังมีวิถีชีวิตการทำข้าวตังแปรรูปข้าวท่านจะได้ของฝากที่ระลึกจากข้าว ท่านมาสามารถทำกินได้แบบไม่อั้น แล้วก็ยังมีตลาดน้ำชุมชนบ้านสารดินรวบรวมผลิตภัณฑ์ที่จากชุมชนเกษตรทั้งหมดเสาร์อาทิตย์มารวมกันท่องเที่ยวเนี่ยเปิดทุกวันแต่ท่านจะมาพบกับป้าจิ๋มซึ่งเป็นหมอขวัญเดิมมาแหล่ฟักข้าวลูกฟักข้าวนะครับมันมีสารไลโคปีนเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก และท่านก็พบสวนกล้วยไม้ ซึ่งเป็นสวนที่เรียนรู้เรื่องการปลูกต้นไม้ เน้นเรื่องการถ่ายรูปที่นี่มีครบทุกอย่างในเรื่องของวิถีชีวิตท่องเที่ยวชุมชนบ้านสารดินมาเที่ยวกันได้ตลอดเวลา เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มีตลาดน้ำชุมชน แล้วก็เมื่อเวลาท่านมาบ้านสารดินแล้วนะครับ ท่านจะได้ขึ้นสะพานแขวนที่เป็นลักษณะมองวิวได้ 360 องศา ผมบอกเลยว่าสวยมาก การเดินทางมาที่บ้านสารดินครับ บอกเลยว่าที่นี่เป็นค่อนข้างจะเป็นที่พื้นที่ปิด ไม่มีรถเมล์ผ่าน แต่ท่านสามารถ search Google ได้เลยนะครับว่าบ้านสารดิน หรือว่าสุดสาย5ตรงโรงพยาบาลศาลายาเลี้ยวซ้ายเลียบชายคลองมา 4 กิโล เจอกันแน่นอน มาตาม Google Map เลยนะครับ รับรองได้บ้านสารดินมาง่ายนิดเดียว ห่างกรุงเทพแค่ 4 กิโล